สวัสดีครับ สวัสดี เช้าๆครับผม สวัสดียามเช้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม เช้าๆตื่นขึ้นมาน้องรุ่งก็ กินหญ้าเลยนะครับผม มีความสุขกับการกินนะครับ แม่ๆก็ กินอีกทางหนึ่งครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกนะครับผม แต่ว่าไม่ได้สาด ตกเฉยๆครับ ไม่มีลม มีความสุขกับการกินครับ ทั้งแม่ๆและลูกๆ หญ้าก็เป็น หญ้าทุ่งนานะครับผม ที่หว่านไว้ก็ เป็นหญ้าที่หว่านไว้ข้างด้านนู้นนะครับผม ด้านนู้น แล้วก็เป็นหญ้าธรรมชาติขึ้นแซมครับ ผสมกันมา อ๋อตื่น เสียง แล้วก็มี น้องกาแฟครับ น้องกาแฟนอนเฝ้า พี่รุ่งฟ้ากับ พี่พอใจอยู่นี่นะครับผม นอนเฝ้าทั้งคืน นอนเฝ้าทุกคืนครับสำหรับกาแฟ พี่พอใจก็กลัวน้องรุ่งแย่งอาหารนะครับ ดึงมากิน ฝั่งนี้คนเดียวครับ เพราะว่าน้องรุ่งกินเก่งมากครับ พี่พอใจกินไม่ทัน ไม่ใช่ว่าพี่กินไม่ทันครับ คือพี่พอใจเนี่ยก็กินเหมือนกันครับ แต่ว่า พี่พอใจ กลัวไม่อิ่มครับ ต้องดึงมากินคนเดียวครับ ยืนไขว่ห้าง กินสบายใจครับ นี่ ดูท้องครับ นี่ขนาด เพิ่งตื่นนอนนะครับ เพิ่งตื่นนอนท้องก็ยัง เกือบจะป่องนะครับ ยังไม่ยุบครับ เมื่อคืนคงกินไว้หนักครับ เพราะว่าโยนให้ก็เยอะอยู่ครับผม โยนให้เยอะแต่ว่าตื่นขึ้นมาเช้าตอนเช้านี้ เกือบไม่เห็นเศษขยะครับ กินเก่งมากครับสำหรับสองเชือกนี้ สำหรับแม่ๆก็กินเก่งเหมือนกันครับโดยเฉพาะแม่แก้วตา กินไม่ค่อยเลือกด้วยครับ แม่แสนรักก็กินเก่งครับ ส่วนแม่ฟ้าใส กินออกจะเลือกนิดนึงครับ แม่แก้วตาดึงหญ้าไป ยืนกินคนเดียวครับ กลัวไม่อิ่ม กินรวมกันเป็นกลุ่มก็จะ กลัว คนอื่นเขากินหมดก่อนครับ เพราะว่าแม่แสนรักเนี่ยกินเร็วด้วยครับ กินไม่ค่อยเลือกแล้วก็กินเร็วด้วยครับ แม่แก้วตาเนี่ยกินไม่เลือกแต่ว่ากินช้า แต่ว่า ก็ทดแทนด้วยความฉลาดครับ ดึงไปไว้คนเดียวครับถ้าหญ้าไหนที่ตัวเองชอบก็จะดึง ไปเก็บไว้คนเดียวครับ แม่ฟ้าใสก็ชอบมาแย่งกับลูกนะครับผม ทางนู้นก็มีกินครับแต่ไม่กินครับไม่ชอบมาแย่งลูก อ๋อ พี่พอใจทำอะไร อ๋อคัน คัน คันก็ ถูให้หน่อย น้องลุง ขอยืนเป็นหลักให้ถูหน่อยนะ <laughs> พี่พอใจบอก นะครับ พึ่งพาอาศัยกันครับ คันก็ อาศัยร่างกายของเชือกอื่น ช่วยเกาให้ครับ ครับก็ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจ ให้กับ ครอบครัวช้างของเรานะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ